วันนี้เวลา 13:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวชิราลงกรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทอดพระเนตรรถหน่วยบริการทันตกรรมเคลื่อนที่ โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ที่ได้ดำเนินงานตามพระราชดำริให้ความช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส อายุ 8-18 ปี ที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านทันตกรรมของรัฐทั่วประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกล ได้จัดหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ สาธารณสุขในจังหวัดและภาคเอกชน มูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่ภายในรถทันตกรรมเคลื่อนที่ประกอบด้วย ห้องทันตกรรม 1 ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ฟัน 1 ห้อง และอุปกรณ์ทำฟันภาคสนามอีก 4 ชุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท ดังนี้ นายสัมพันธ์วงปาน ประธานชมรมศิษย์เก่าน้องใหม่จุฬารุ่นปี 2514 และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย นางลักษณะพันธ์เจริญวิลาสชมรมนิสิตเก่าน้องใหม่จุฬารุ่นปี 2514 และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนโครงการปรับภูมิทัศน์หมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยจังหวัดนครปฐม นายวิชาภูลวรลักษณ์ประธานกรรมการมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยจังหวัดนครปฐม นายนพศักดิ์ตรีพรชัยศักดิ์กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แว่นท็อปเจริญและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องประชุมพระราชทาน พระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาค รองประธานกรรมการอำนวยการ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2568 ในนามคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ประจำปี 2567 โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ โครงการแว่นตาผู้สูงวัย ในสมเด็จพระเทพรัตน์ โครงการแว่นตาเพื่อน้อง โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี และการดำเนินงานให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประสบภัยจากคลื่นสึนามิในภาคใต้